Hi guys, welcome back. I'm Rin Silpachai. In this video, I'm going to show you guys how to make peanut sauce and cucumber salad, the one that goes with chicken satay in my last video. Super easy and simple, very delicious, and I hope you guys like it. สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะรินจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำจิ้มสะเต๊ะนะคะที่เป็นน้ำถั่วนะคะอร่อยนะคะแล้วก็น้ำอาจาดค่ะไม่ได้ยากต่อการทำเลยนะคะอุปกรณ์ก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ Ingredients: Massaman curry paste น้ำพริกแกงมัสมั่น Coconut milk กะทิ Palm sugar น้ำตาลปี๊บ Salt เกลือ Cooking oil น้ำมันพืช Peanut butter เนยถั่ว And for the cucumber salad dressing you'll need น้ำอาจาดนะคะ Sugar น้ำตาลทราย Salt เกลือ Vinegar น้ำส้มสายชู Cucumber แตงกวา Red onion หอมแดง and chili pepper แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ And I also list everything right here. อัตราส่วนผสมทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะคะ So first thing here, you are going to add your vegetable oil into your pan and put it on a medium heat. And make sure your oil is hot but not too hot. If not, you might burn your curry paste. อย่างแรกนะคะในกระทะนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะนำไปตั้งเตานะคะในไฟกลางอย่าให้น้ำมันร้อนจัดเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนจัดเกินไปเนี่ยนะคะจะทำให้น้ำพริกแกงของเราไหม้ได้นะคะแค่ร้อนอ่อนๆก่อนนะคะ And after that you are going to add your massaman curry paste into that and stir them together. And if you like spicy, you also can add a teaspoon or two of Thai red curry paste into this too. หลังจากนั้นนะคะใส่น้ำพริกแกงมัสมั่นลงไปค่ะน้ำพริกแกงมัสมั่นนะคะจะไม่ค่อยเผ็ดนะคะถ้าชอบเผ็ดหน่อยนะคะก็ให้ใส่น้ำพริกแกงแดงลงไปนะคะประมาณ1ช้อนชาถึง2ช้อนชาลงไปในนี้ก็ได้ค่ะ And stir them together until it's well combined. And after that you are going to add your coconut milk. หลังจากนั้นนะคะให้ใส่กะทิลงไปค่ะสาเหตุที่รินนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปผัดกับน้ำพริกแกงก่อนนะคะเพราะว่าในอเมริกาไม่มีกะทิสดนะคะจะมาผัดให้กะทิแตกมันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะกะทิกระป๋องก็จะไม่แตกมันนะคะก็ให้ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะเพื่อสีที่สวยงามค่ะ And after that you are going to add your palm sugar. And if you don't have palm sugar, you also can use white sugar or brown sugar, but just add like I would say about half of the amount at a time and taste it first, because white sugar tend to be like a little sweeter than palm sugar.
หลังจากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาลปี๊บของเราลงไปคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ And after that, you are going to add your salt. ถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ในหลาย ๆ คนอาจจะหายากหรือไม่มีใส่น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ หรือน้ำตาลทรายแดง แต่ว่าค่อย ๆ ใส่นะคะ ใส่ครึ่งเดียวก่อนนะคะสำหรับสูตรเนี่ยนะคะ แล้วก็ชิมดูก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำตาลทรายขาวเนี่ยนะคะ จะมีรสชาติที่หวานแหลมมากกว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ And after that, you are going to bring it to a boil after your sugar is all melted. หลังจากนั้นนะคะที่น้ำตาลปี๊บของเราละลายเรียบร้อยนะคะ ตั้งให้เดือดจนเดือดจัดนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ And after it's rolling boil, you are going to turn off your heat. หลังจากที่เดือดจัดนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ And after that, you are going to add your peanut butter and stir them together until it's well combined. หลังจากนั้นนะคะให้ใส่เนยถั่วของเราลงไปค่ะ ในสูตรนี้นะคะที่เรียนให้ใส่เนยถั่วเนี่ยเพราะเป็นอะไรที่หาง่ายที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาหาถั่วลิสงไปคั่วนะคะ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจว่าเนยถั่วเนี่ยมีส่วนผสมของเนย จริง ๆ แล้วนะคะ เนยถั่วไม่ได้มีส่วนผสมของเนยเลยนะคะ เนยถั่วเนี่ยเป็นแค่การเอาถั่วลิสงที่เขาคั่วแล้วนะคะ ไปปั่นกับน้ำมันถั่วลิสงเนี่ยนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันให้เป็นครีมนะคะ แต่ที่เขาเรียกว่า peanut butter หรือเนยถั่วเนี่ย เพราะว่าเขามี texture และความเข้มข้นเหมือนเนยนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้มีส่วนผสมของเนยเลย แค่ถั่วลิสงคั่วกับน้ำมันปั่นรวมกันนะคะ ก็เป็นวิธีที่แบบว่าเป็นทางลัดสุดๆนะคะสำหรับวิธีการทำสูตรนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ And after that, you are going to stir everything together and bring it to a boil again. แล้วก็หลังจากที่คนเนยถั่วเรียบร้อยนะคะ ตอนที่เราปิดเตาเนี่ยนะคะ คนพอเข้ากันแล้วให้เปิดเตาค่ะ ที่สาเหตุที่ไม่เปิดตอนนั้นนะคะ เพราะว่ามันหวานนะคะ อาจจะทำให้ไหม้ได้ค่ะ And after you turn on the heat until it's rolling boil again, stir them together, and now your peanut sauce is done. Super easy and simple. And if you like your peanut sauce to be a little crunchy, you also can like sprinkle on the top with some crushed peanuts. ถ้าชอบเนยถั่วน้ำจิ้มสเต๊ะที่แบบไม่ละเอียดเนียนขนาดนี้นะคะ ก็ให้ใส่เนยถั่วแบบที่มีถั่วละเอียดไม่มากนะคะ หรือว่าโรยด้วยถั่วป่นก็ได้นะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ And here for the dressing for the cucumber salad, you are going to add everything together, which is vinegar, sugar, and salt together, and stir it together. Put it on a medium heat until everything is dissolved and turn off the heat, set it on the side, and your sauce is done. สำหรับน้ำอาจาดนะคะ เหมือนน้ำจิ้มไก่นะคะ ทุกประการเลยค่ะ แต่แค่ไม่มีพริกกับกระเทียมลงไปเนี่ยนะคะ สูตรเดียวกัน เวลาทำน้ำจิ้มไก่ก็อาจจะเก็บน้ำซอสนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ สักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำเยอะๆในเวลาเดียวกันนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกันลงไปค่ะ น้ำตาลทรายเกลือนะคะ น้ำส้มสายชูคนให้เข้ากันก่อนที่จะเปิดเตานะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะไหม้นะคะ คนให้เข้ากันพอทุกอย่างละลายเปิดเตานะคะ น้ำให้เขาเดือดนะคะ หลังจากที่เดือดปิดเตาเรียบร้อย พักทิ้งไว้จนเย็นก็ใช้ได้แล้วค่ะ And now your dressing is all done too. And this is the same exact sauce that I made earlier for my sweet chili sauce. And you also can add chili into this too. And to make cucumber salad, just slice your cucumber into a thin slice like so. And also red onion and chili pepper. แล้วก็อาจาดนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ แตงกวาหั่นเป็นชิ้นบางๆ อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ หั่นข้างบนนะคะ And make sure your sauce is completely cool before you put this on your cucumber salad. You can do that like a day ahead or a week ahead of time or whenever you have time. น้ำอาจาดนะคะ ที่จะมาใส่เนี่ยควรจะทำทิ้งไว้สักวันหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าหลาย ๆ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าการที่เรานำผักสดนะคะ มาไว้ข้างล่างแล้วก็โรยข้างบนอย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้แล้วก็เอาน้ำซอสร้อนๆมาใส่เนี่ยผักของเราจะไม่สวยงามมากๆ และน้ำจะออกมามากมายเลยนะคะ ก็ให้ทำไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ หลังจากนั้นก็นำมาโรยข้างบนแตงกวาของเราค่ะ And after that you are going to drizzle on the top and your cucumber salad is done. So I hope you guys like this video. Please like, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for the new video every week. หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะชอบวิดีโอนี้ของเรียนนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับทุกๆการติดตาม แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ And until next time, guys, bye.